วันนักข่าวจิตอาสานะครับในวันนี้ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหมคะคุณเต้ไปคัดสรรมาแล้วนะคะจากท่านนายกศิโรจน์มิ่งขวัญนะคะ นายกสมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทยนะคะ
สุดยอดนะครับอ่าสุดยอดนักข่าวอาชญากรรมประจำปี
ประเทศไทย วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ทุกท่านนะฮะสละเวลามาร่วมงานในวันนี้ รอบแรกจะเป็นการมอบรางวัลนักข่าวอาชญากรรมนะครับ อย่างแรกเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ภาวะโควิดที่ผ่านมานะทำให้การออกไปทำข่าว เพื่อที่จะส่งชิ้นงานเข้า
ถ้าหากว่าท่านใดนะคะ อยากจะ
ข่าวนะครับแล้วก็เป็นผู้ประกาศข่าวด้วยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ สำหรับคุณรสลินนะครับก็ถือว่าเป็นนักข่าวสายออนไลน์นะครับที่พูดน้ำไหลไฟดับเลยล่ะนะครับ
อันนี้ก็เป็นรางวัลนักข่าวจิตอาสานะคะ
คุณแมวเหมียวนะครับ สังกัดเนาะนะครับ ที่ทำงาน
รางวัลสาขาข้าราชการ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ ด้วยค่ะ